สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำพริกแห้งกันนะคะ หลังจากที่เราซื้อพริกมาจากตลาดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแยกตัวไหนที่เสียออกนะคะ แล้วก็เด็ดขั้วค่ะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาด วันนี้แม่น้องใช้น้ำยาล้างผักนะคะ เพื่อนๆจะใช้เบกกิ้งโซดาหรือน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่สะดวกเลยนะคะ หลังจากที่เราได้พริกแล้วนะคะ บางคนเขาบอกว่าอยากให้พริกสวยนะคะ เขาก็จะนำพริกเนี่ยไปต้มหรือนึ่งก่อนตากนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อรา และทำให้พริกเนี่ยสีสวยหรือสีสดขึ้นค่ะ แต่ก็มีบางคนบอกว่านะคะ ตอนพริกที่แห้งแล้วเนี่ยพริกจะไม่หอม หรือความเผ็ดจะลดลงกว่าการตากแบบสดๆค่ะ เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าจะใช้แบบไหน แต่ในส่วนของแม่น้องเนี่ย แม่น้องตากไปแล้ว1แดดนะคะ แล้วก็นำมาอบลมร้อนเพื่อกันเชื้อรานะคะ แล้วก็นำมาตากแดดต่ออีกรอบนึงนะคะ ในกรณีของแม่น้องเนี่ยใช้เครื่องอบลมร้อนนะคะ สีของพริกเนี่ยจะมีความเข้มนิดนึงนะคะ และจะได้ฟีลเป็นกลิ่นเหมือนกับพริกขั่วค่ะ ซึ่งอันเนี้ยแม่น้องชอบนะคะ ถ้าถามว่าพริกแห้งของเราแห้งสนิทดีหรือเปล่า เขาบอกว่าถ้าจะแห้งสนิทเวลาหักต้องดังเปราะนะคะ เดี๋ยวมาฟังกัน อันนี้คือแห้งสนิทนะคะ ฟังจากเสียง นี่คือพริกที่แห้งสนิทค่ะ จะมีเสียงเวลาหักนะคะ ถ้าพริกของเราแห้งโดยสมบูรณ์นะคะ เชื้อราไม่สามารถโตได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการเก็บให้ดีค่ะ หาบรรจุภัณฑ์ที่น้ำเข้าออกได้ยาก เช่นถุงที่เราเรียกว่าถุงซิปล็อก มีหลายยี่ห้อนะคะ แต่ถ้ามีพริกแห้งอยู่แต่มันไม่ได้กรอบ ไม่ได้แห้งสนิทจริงๆ หมายความว่าเชื้อรามีโอกาสโต และสร้างสารพิษให้เราได้ค่ะ ให้เราทำได้โดยการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรา โดยการเก็บพริกแห้งที่ไม่กรอบไว้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียส เช่นตู้เย็นนะคะ ในส่วนของน้องเนี่ย ถ้าน้องจะเก็บ น้องจะเก็บที่ช่องแช่ผัก อุณหภูมิจะอยู่ที่ 5 ถึง 10 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีที่วางในตู้เย็นจริงๆ สามารถวางข้างนอกได้นะคะ แต่เราต้องมั่นใจว่าพริกของเรานั้นแห้งจริงๆค่ะ อย่างเช่นเราทำพริกแห้งนะคะ แต่ว่ายังไม่แห้งสนิทดี แล้วเราเอาเข้าในตู้เย็น ถามว่าโอกาสเป็นเชื้อราได้ไหม โอกาสเป็นเชื้อราจะน้อยนะคะ เพราะว่าเราควบคุมอุณหภูมิของมันค่ะ จะสรุปว่าสิ่งมีชีวิตเช่นเชื้อราเนี่ยจะโตได้เนี่ยมันต้องมีปัจจัยที่ครบนะคะ ขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ มันต้องมีความชื้น มีอุณหภูมิ มีสารอาหาร แล้วก็มีออกซิเจนค่ะ พร้อมกันทั้ง 4 อย่างนะคะ ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ โอกาสที่จะเกิดเชื้อราจะยากขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ